วันนี้นะครับพามารับชมรถผ่อนประมาณ หมื่นสองพัน นะครับกับรถที่พิมพ์นิยมนะครับเป็นรถที่ค่อนข้างขายดีมากนะครับคันนี้คือตัว Honda Civic เอฟ อี เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อี แอล หรือว่าเครื่อง หนึ่งจุดห้า Turbo นั่นเองนะครับสวยงามภายในดีไซน์ดีออกห้าง เนี่ยราคาใหม่เนี่ยแพงมากแต่ณวันนี้มือสองเนี่ยราคาเนี่ยค่อนข้างดีแล้ววันนี้ผมเอามา ขายให้ลูกค้าเนี่ยนะครับคุณภาพเนี่ยเกรด A คัดมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยว่าไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีกรอไม้นะครับรถโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถสวยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับใครสนใจคันนี้หรือว่ากำลังเล็งอยู่นะอยากได้ตัว Civic ตัว เอฟ อี นะดูคลิปนี้ให้จบได้เลยคุณผู้ชมอย่าพลาดครับผม มาครับวันนี้มีรถมานำเสนอลูกค้าอีกแล้วนะครับใครกำลังตามหานะครับตัว Civic โฉม เอฟ อี ตัว หนึ่งจุดห้า ตัว Turbo อยู่วันนี้เติมเข้ามาให้อีกหนึ่งคันนะครับได้บอดี้สีขาวเดิมโรงงานนะครับรถคันนี้สวยคัดเกรดมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยซื้อวันนี้นะครับแถมฟรีนะฮะประกันเครื่องเกียร์ให้อีกสองปีนะครับใช้งานยาวๆได้เลยนะครับใครสนใจหรือใครกำลังมองหาอยู่นะครับดูคลิปนี้ให้จบได้เลยคุณผู้ชมสวยมากคัดมาให้แล้วนะครับราคาค่อนข้างดีและดูวันนี้มือสองเนี่ยผมขาย นะครับอันนี้คือป้ายสคบ ผมให้ลูกค้าดูตรงๆได้เลย นะครับ ออกใหม่เนี่ยล้านกว่านะฮะ ตัว อี แอล ด้วยนะครับณวันนี้มือสองรถมือเดียวเนี่ยผมขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง นะครับสวยครบพร้อมใช้ราคาดีเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่าตัวรถเนี่ยจะสวยขนาดไหนคุณผู้ชมนะครับอันดับแรกครับบอดี้ได้สีขาวเดิมโรงงานนะครับกระจังด้านหน้านะครับเป็นสีดำด้าน นะเหลือบๆแบบนี้คุณผู้ชมสวยมากนะครับริ้วรอยต่างๆไม่มีเลยนะครับส่วนไฟหน้าเนี่ย นะครับจะได้เป็นไฟหลักเนี่ยจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับไฟสูงเป็นตัวฮาโลเจน นะฮะเป็นหลอดฮาโลเจนนั่นเองนะครับตัวโคมสวยงามหน้าเลนใสๆไฟ daytime มีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยไฟตัดหมอกก็มีมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อย นะครับเหลี่ยมสันมุมคมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับแก้มข้างนะครับหรือว่ากันชนนะครับแนบเนียนสนิทกับตัวรถแบบนี้เลยนะครับสวยมากน่าใช้นะครับต่อมาเนี่ยเรื่องของล้อแม็กอ่ะเดี๋ยวให้ดูครับ แม็กเดิมแท้นะครับเป็นขนาด ขนาดห้ารูนะคุณผู้ชมนะตัวล้อแม็กนะนะครับก็จะเป็นขนาดไซส์รถเก๋งโดยปกติโดยทั่วไปนั่นเองนะครับส่วนตัวล้อแม็กเองเนี่ยจะเป็นแม็กขอบสิบหก นะครับมากับยางดันลอปสเปคสองหนึ่งห้าทับห้าห้านั่นเองคุณผู้ชมนะฮะตัวล้อเนี่ยสวยนะครับไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดนะครับต่อมาด้านข้างนะครับกระจกข้างนะฮะทุกบานประตูเนี่ยเราจะมีการเบิกติดในส่วนของตัวคิ้วกันสาดเนี่ยมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็ฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์มประหลอดติดมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะครับ กระจกข้างปรับพับไฟฟ้าได้นะครับ มีไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินให้ในตัวนะครับ มือจับประตูเป็น keyless แล้วเรียบร้อยนะครับ เปิดมาด้านในคุณผู้ชมนี่ฮะ ภายในนะครับจะคุมโทนเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีดำเป็น piano black ด้านในนะครับ ค่อนข้างสวยดีไซน์ดี และผิวสัมผัสเนี่ยเป็นหนัง soft touch นุ่มนวลนะครับ รอยเล็บน้องหมาน้องแมวต่างๆ ไม่มีให้เห็นเลยนะครับ โดยรวมสวยสมบูรณ์นะครับ คอนโซลด้านหน้าสีดำนะครับ ตัดกับสีดำเป็น piano black นะครับ ช่องแอร์นะครับจะเป็นเหมือนรังผึ้งลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ เป็นตัวใหม่ค่อนข้างสวยครับคุณผู้ชมนะฮะดีไซน์ดีมากนะครับ นอกในซ้ายขวาเดิมๆหมดเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมดึงให้ดูสปอตเมทาด้วยนะเผื่อแบบลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับไม่สะดวกมาดูรถดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะฮะรถเดิมครับ เรารับประกันอยู่แล้วนะครับ ถ้ารถไม่เดิมเนี่ยเราซื้อคืนทันทีนะครับหากลูกค้าซื้อไปไปตรวจเจอนะครับ ว่ารถเคยชนหนักมานะฮะมีการกอไม้สวมเล่มทะเบียนนะครับ ซื้อคืนหมดนะครับ ทุกกรณีนะฮะภายในสวยครับ ดูแลง่ายครับ อะไรหกเลอะเทอะก็สามารถเช็ดออกง่ายนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังรูระบายอากาศได้ดีนะครับแผ่นเพจเดิมๆครับแบบนี้นะริ้วรอยเหรียญบาทดูได้เลยของเดิมหมดน็อตเลิฟไม่มีขยับสักจุดนะครับ คัดมาให้เรียบร้อยนะครับ หลังคานะครับสะอาดสะอ้านริ้วรอยการเจิมต่างๆเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยนะครับ มาดูด้านหลังกันต่อครับแผงประตูหลังสวยนะครับ ล็อกเด็กมีมาใช้งานปกตินะครับ ไม่มีช้ำนะริ้วรอยต่างๆ ไม่มีนะครับ คัดมาให้แล้วรถสวยนะครับ ต่อมาครับสปอร์ตเมทอาร์คอ่าเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปให้มัน cover อยู่ประมาณ สิบ นาทีนะ แต่ว่าให้เห็นรายละเอียดทั้งตัวรถแบบนี้เลยนะครับ ไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วก็ไว้เป็นสื่อนะนำพาลูกค้ามาดูรถกันนะครับ ด้านในครับเบาะแถวหลังครับ สภาพสวยครับ เป็นเบาะหนังสีดำสะอาดสะอ้านครับ ที่เท้าแขนมีมาให้ลูกค้าเรียบร้อยวางแก้วน้ำได้สองใบนะครับตะเข็บไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ มาพร้อมกับตัวพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี นะครับ ด้านหลังให้อีกสองจุดด้วยกันนะครับ นั่งแถวหลังแบตหมดไม่ต้องห่วงครับ เสียบชาร์จได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายตอบโจทย์นะครับ ส่วนล้อหลังคุณผู้ชมนี่เอ่ยนะครับ ระบบเบรกเนี่ยนะฮะได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับครบๆเลยนะฮะส่วนล้อแม็กฝั่งหลังเนี่ยก็ค่อนข้างสวยนะครับริ้วรอยเบียดนะฟุตบาทต่างๆเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายได้เป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding แล้วเรียบร้อย มาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังให้ลูกค้าครับนี่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็พวกโลโก้โลโก้นะครับ ตามซอกตามมุมต่างๆเนี่ยสวยงามสะอาดสะอ้านมากๆครับ ไฟทงไฟท้ายสวยเลยนะฮะเปิดท้ายมานะครับ พื้นที่นะครับใช้สอยด้านหลังเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างมากเนี่ยครับใครที่แบบว่า สายช้อปปิ้งนะสายแบบเดินทางกระเป๋าเดินทงเดินทางต่างๆเนี่ย จัดได้เลยนะครับผมมองว่ากว้างลึกความจุเยอะ นะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เปิดท้ายมาคุณผู้ชมนี่ฮะ ซีลทางมะพร้าวยางอะไหล่อยู่ครบนะครับประแจแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมดนะครับสวยครบหน้าเจี๊ยะน่าใช้ นะครับน็อตหลังเดิมๆนะครับน็อตฝาท้ายไม่ขยับเลย นะครับรถเดิมครับ ซื้อได้สบายใจ นะฮะ ต่อมานะครับด้านหลังฝั่งขวากันบ้าง <coughs> นะครับ ให้ดูมุมนี้ก่อนนะครับเฉดสีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกันชนแก้มหลังประตูหลังประตูหน้านะครับกันชนหน้านะครับแก้มหน้านะครับเฉดสีเนี่ย เดียวกันหมดเลยนะครับไม่เหลืองไม่ด่างนะฮะตัว สีผิวที่เป็นเปลือกส้มก็ไม่มีด้วยนะครับสวยนะครับดูมาแล้วคัดมาแล้วนะครับรถเนี่ยไม่ผ่านการเคาะทำสี นี่ฮะโดนดึงโดนชนด้านโครงด้านข้างอะไรต่างๆไม่มี นะฮะอันนี้เราคัดเราดูเราตรวจมาจริงๆคุณผู้ชมนะฮะราคาเนี่ยอยู่บนมาตรฐาน นะครับฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมครับอยากมาดูตัวจริงนัดวันกับผมได้เลยผมอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีมินบุรีแค่นั้นเอง นะครับล้อหลังฝั่งหลังก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ ไม่มีเบียด ด้านหน้ากันบ้างครับ อ่ะ เม็ดอาร์คครับ นี่เลย นะครับกลมสวย แบบนี้ นะครับ ขออนุญาตรีวิวไปแล้วก็เก็บไปนะครับเพื่อความเรียบร้อยนะเผื่อขณะรีวิวอยู่ลูกค้าเข้ามาเนี่ยดูคันนี้ก็จะได้เรียบร้อยไปเลย นะครับรถจะได้เป็นแบบเป็นระเบียบนั่นเอง นะครับให้ดูปีกเบาะฝั่งนี้นิดนึงนะครับค่อนข้างสวย นะครับ ประตูหน้าครับกุญแจ keyless แน่นอน นะครับ นี่ฮะเม็ดอาร์ค สวยงาม นะครับเม็ดอาร์คสวยงามชัดเจนของเดิม คมๆนะฮะ รอยสติกเกอร์นะครับแรงดันลมยางมอกอยู่ครบสมบูรณ์นะครับไม่มีร่องรอยของการแปะสติกเกอร์ทำสีแต่อย่างใดนะครับไม่มีนะฮะตรวจสอบให้ได้เลย นะครับ อันนี้นะฮะเรื่องของระบบ นะฮะพวงมาลัยนะครับได้เป็นแบบ multifunction มาพร้อมกับตัว cruise control นะครับมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการออกนอกเลนด้วยนะครับก็เรื่องของระบบความปลอดภัยปลอดภัยก็ Honda Sensing เนาะรู้ๆกันอยู่นะครับ แล้วก็เบาะหนังปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับ ขึ้น ลงไม่รู้ในกล้องจะเห็นมากน้อยเพียงใดนะครับปีกบงปีกเบาะใช้งานได้ปกติทุกฟังก์ชันอย่างแน่นอน นะครับกระจกออโต้ไฟฟ้าคู่หน้านะครับฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้านั่นเองนะกุญแจก็เป็น keyless เรียบร้อยแล้วนะครับระบบสตาร์ทเป็น push start เหยียบเบรกปุ๊บกดได้เลย นะครับ สตาร์ทติดง่ายครับชึ่งเดียวติด นะครับเลขไมล์คันนี้ใช้งานจริงนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะฮะไมล์เดิมไมล์แท้รับประกัน confirm นี่ฮะยืนยันเลยนะฮะผมไม่มีกรออย่างแน่นอนนะครับสวยพร้อมใช้ครับรายละเอียดดี นี่ฮะแล้วก็ นี่มันสามารถปรับแบบ ปรับดูดิคุณผู้ชม แทบจะมองไม่เห็นได้เลยคุณผู้ชมปรับไฟแบบ มันปรับได้ค่อนข้างละเอียดเป็น step แบบ ผมชอบนะตรงนี้นะ นะฮะปรับระดับไฟหน้านะของตัวหน้าปัดเรือนไมล์ นะครับโดยส่วนตัวชอบมาก นะฮะแล้วก็เรื่องของตัวจอนะครับก็ F วิทยุบลูทูธนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ก็ใช้งานปกติครบถ้วนสมบูรณ์ นะฮะใครสนใจนะใช้งานแบบไหนก็จัดได้เลยนะครับตามทั่วไป นะครับเรื่องของระบบแอร์นะครับคันนี้ก็เป็นลักษณะเป็นมือหมุนนิดนึงนะครับแต่ว่ามันจะเป็นเหลือบๆเหมือนเพชรคุณผู้ชมเห็นไหม เนี่ยผมว่าสวยนะ นะดีไซน์มันดูค่อนข้างพรีเมียมดีนะแล้วก็มีไฟนะครับเรืองแสงอยู่จากด้านใน อ่านะฮะมีตัวเลขบ่งบอกอุณหภูมิชัดเจนนะครับว่าปรับอยู่อุณหภูมิเท่าไหร่ นะครับหรือว่าใครคิดไม่ออกนะครับกดโหมด auto ก็ได้ครับมันก็จะคำนวณนะอุณหภูมิให้เราโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ต่อมาด้านล่างนะครับ power outlet สิบสอง โวลต์นะ Honda เขาใจป้ำอยู่แล้วนะครับให้มาหนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับแล้วก็มีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี มีมาให้ลูกค้าเรียบร้อยนี่ครับมีที่วางของโดยทั่วไปด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นปกติเนาะเรื่องของระบบเกียร์นะครับก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับสับเกียร์ อาร์ ปุ๊บกล้องหลังก็ติดให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับผมประมาณนี้ นะฮะแล้วก็เรื่องของตัวด้านหน้าฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเบรกมือเบรกโฮไฟฟ้านะครับมี Eco Mode มาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับประหยัดเชื้อเพลิง นะฮะแล้วก็ที่วางแก้วน้ำวางของสัมภาระต่างๆก็ค่อนข้างกว้างนะใช้งานได้นะครับปกติทั่วไป นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ <coughs> ด้านบน ที่ใส่แว่นตามีมาให้ นะครับปืนไฟนี่เป็น แอล อี ดี แสงสีขาวแล้วเรียบร้อย นะครับไม่ใช่เป็นแสงสี warm white กับหลอดฮาโลเจนนะครับ ลืมไปลืมไปได้เลยนะฮะอันนี้จะเป็นแบบใหม่ทั้งหมดละ นะบังแดดมีกระจกให้นะครับ นี่นะแต่งหน้าแคะฟันได้เลยตามสะดวกสบาย นะครับแอร์แบ็กมีมาให้ครบๆนะครับลำโพง tweeter มีตรงเสา เอ มาให้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับต่อมาพามาดูในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องกันครับ <coughs> เลี้ยวๆครับ สักครู่นะคุณผู้ชมหารูไม่เจอ เอออยู่ไหนนะ เดี๋ยวนะคุณผู้ชมหารูไม่เจอ อ่านี่เจอละ อ่า อึ๊บ อ่ะคุณผู้ชมครับ เรื่องของตัวโครงสร้างด้านหน้าครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว ฝากระโปรงนะครับน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับเลยนะครับนอกในซ้ายขวาเดิมหมดนะครับตะเข็บสปอร์ตเบสอาร์เนี่ยต้องเป็นปีกแบบนี้ชัดเจนนะครับอันนี้คือของเดิมแน่นอน นะครับน็อตหน้า นะคานหน้าซ้ายขวา นะครับเดิมหมดแน่นอน นะครับมาดูตัวจริงชัดเจนกว่านี้ลูกค้ามาดูรถกับผมได้เลยนะครับที่บริษัททอโต้ นะครับสวยครับ คัดให้แล้วนะครับ เดิมๆดิบๆแบบนี้เลยนะครับเครื่องยนต์ก็เป็น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ นะฮะทุกอย่างเดิมไม่เคย remap นะฮะทุกอย่างเดิมไม่เคยไปทำอะไรกับมันนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะนะฮะแบตเตอรี่เดี๋ยวผมตรวจสอบเช็คให้ลูกค้าอีกทีนึงด้วย นะครับตรวจสอบดูแลให้หมดครบจบนะครับหากใครสนใจคุณผู้ชมกำลังหาโฉมนี้อยู่นะครับก็จัดได้เลยนะครับ คันนี้สวยราคาดีย้ำราคาให้อีกรอบครับพาดูป้าย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับกับ Honda Civic เอฟ อี หนึ่งจุดห้า อี แอล นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถปีใหม่มาก นะครับรถสวยน่าใช้อัตราเร่งดีตอบโจทย์นะครับ วี เทค Turbo นะครับหากใครสนใจหรือมองหาอยู่ติดต่อหาผมด่วนๆได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้า หรือว่าเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือหรือลูกค้าจะสแกน คิว อาร์ Code หาผมได้เลยวุฒิออโต้นะครับ วันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยจะมารีวิวรถรุ่นไหนให้ได้ดูกันอีกก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆคันสวยๆคันถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ